ครับพบกับผมนะครับรายการหมาแมวนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะประเด็นในเรื่องการปฏิรูประบบราชการของประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งได้กระทำโดยต่อเนื่องในช่วงของการปรับปรุงที่สำคัญดังต่อไปนี้นะครับ 1. การปรับปรุงตามข้อเสนอของ Foston Report ในปี 1968 นะครับ เพื่อปรับปรุงระบบราชการของอังกฤษให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอก โดยการปรับโครงสร้างส่วนราชการ ระบบบริหารให้มีความรับผิดชอบต่อสาธารณะ และส่งเสริมการฝึกอบรมให้ข้าราชการมีความรู้ความสามารถและทักษะที่ตรงกับสายงาน นะครับ 2. การจัดตั้ง Efficiency Unit นะครับ ในปี 1979 นะครับ โดยนางมาร์เกเร็ต เทเชอร์นะครับ ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสมัยแรก ได้เริ่มการปฏิรูประบบราชการครั้งใหม่ โดยตั้ง Efficiency Unit นะครับ ขึ้นเพื่อทำหน้าที่กำกับดูแลตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงานของส่วนราชการต่างๆ ลดค่าใช้จ่ายและลดขนาดของข้าราชการลง เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายให้แก่รัฐบาลนะครับ 3. โครงการ Financial Management Initiative หรือ FMI ในปี 1982 นะครับ รัฐบาลอังกฤษได้นำโครงการนี้มาใช้ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาล และใช้งบประมาณเป็นตัวชี้วัดประสิทธิภาพของส่วนราชการภายใต้โครงการนี้ ผู้บริหารในราชการทุกระดับต้องทำงาน โดยมีการกำหนดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน และมีตัวชี้วัดความสำเร็จ มีการกำหนดขอบเขตความรับผิดชอบที่ชัดเจน มีระบบข้อมูลที่ดี และเน้นการฝึกอบรมนะครับ 4. โครงการ Next Step Initiative ปี 1988 รัฐบาลอังกฤษได้นำโครงการนี้มาใช้โดยมีวัตถุประสงค์ในการปรับปรุงการให้บริการ พลเรือนให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลยิ่งขึ้น มีการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า เพื่อให้การบริการของรัฐดีขึ้นกว่าเดิม โดยการปรับหน่วยงานให้มีขนาดเล็กกระทัดรัดมีอำนาจบทบาทในการบริหารตัวเองนะครับ
ขอบคุณนะครับ คุณณรงค์ครับ สำหรับนะครับ 5 โครงการ The Citizen Charter ปีคศ 1991 รัฐบาลภายใต้การนำของนายจอห์นเมเจอร์ ได้เริ่มโครงการ The Citizen Charter ในปีคศ 1991 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานของรัฐปรับปรุงบริการให้แก่ประชาชน ให้ประชาชนสามารถร้องเรียนเกี่ยวกับการบริการของหน่วยงานภาครัฐได้ โดยมีหลักการสำคัญคือ 1. มาตรฐาน โดยจะประกาศมาตรฐานในการให้บริการกับประชาชนได้รับทราบ และกำหนดให้ประชาชน สามารถร้องเรียนได้หากบริการ ที่ได้รับไม่เป็นตามมาตรฐานที่ประกาศไว้นะครับ 2.
ข่าวสารและการเผยแพร่ โดยให้ข่าวสารเกี่ยวกับการบริการของภาครัฐอย่างครบถ้วน และถูกต้อง เช่น การดำเนินงาน ต้นทุน วิธีการ และผู้รับผิดชอบ 3. ทางเลือกและการให้คำปรึกษา จัดให้มีทางเลือกที่สามารถดำเนินการได้ให้แก่ผู้รับใช้บริการ ให้คำปรึกษาและรับฟังความคิดเห็นของผู้ใช้บริการนะครับ 4. ความสุภาพและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โดยให้การบริการด้วยความสุภาพ เอื้อเฟื้อแก่ผู้ใช้บริการและไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับผม 5. การแก้ไขให้ถูกต้อง กรณีที่มีการผิดพลาดเกิดขึ้น จะต้องขอโทษอธิบายให้เข้าใจถึงสาเหตุของการผิดพลาด และแก้ไขให้ถูกต้องโดยเร่งด่วนที่สุด และ 6. การคุ้มค่าเงินนะครับ ให้บริการซึ่งคุ้มค่าเงินของผู้ใช้บริการ และใช้ทรัพยากรของภาครัฐ อย่างคุ้มค่าประหยัดและมีประสิทธิภาพ ส่วนผลการดำเนินการโครงการ The Citizen Charter จนถึงเดือนตุลาคม คศ 1994 ได้มีหน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการประชาชน ได้จัดตั้งและประกาศใช้ Citizen Charter จำนวน 40 Charter นะครับผม